สวัสดีครับ ที่ผมถืออยู่ตอนนี้คือเมล็ดหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับ เป็นเมล็ดหญ้าของทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ของเราเลยแพ็กเกจสวยงาม ตรงตามสายพันธุ์นะครับ เมล็ดหญ้ากินนีมอมบาซ่าครับ เมล็ดดีต้องออกเขียวนะครับ สมบูรณ์ อันนี้มีประมาณ 14-16 ล้านเมล็ดนะครับ เพราะว่าใน 100 เมล็ดมีประมาณ 0.014 กรัม เมื่อคิดกลับก็ ประมาณ 14 ล้านเมล็ด ต้องออกแล้วครับ ต้องงอก เพราะเมล็ดที่ดี ผ่านการ เก็บเกี่ยวด้วยเกษตรกรคุณภาพชำนาญ ก็ย่อมได้เมล็ดที่ มีคุณภาพสะอาด เมื่อไปหว่านแล้ว ย่อมทำให้เมล็ดงอกดี เมล็ดนี้กว่าจะได้มาเนี่ยใช้ หยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็การลงทุนที่ใช้เวลาใช้ต้นทุนพอสมควรนะครับ ไม่ว่าต้นทุนตั้งแต่การ ไถ ต้นทุนการปลูกค่าแรงเก็บเกี่ยว หลายอย่างนี่คือต้นทุนที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วใน1กิโลก็ตอนนี้เราขายอยู่ที่250 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งก็ขึ้นตามจำนวนกิโล ถ้าซื้อเยอะค่าจัดส่งก็จะถูกนะครับ ใน1กิโลนี้สามารถหว่านได้ประมาณ2งาน ปกติเราจะแนะนำ1ไร่ให้หว่านเมล็ดอยู่ที่ 2-3 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ การหว่านก็ให้กระจายกระจาย แล้วก็คาดกบบางๆ หรือใช้รถคูโบต้าที่ใช้คาดเหมือนคาดนา คาดรอบเดียวนะครับ เน้นให้อยู่ผิวดิน เพราะว่า เมล็ดหญ้ากินนีจะเป็นเมล็ดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้อยู่ผิวดินสักเล็กน้อย เมื่อมีความชื้น หรือฝนตกก็จะทำให้หญ้า งอกขึ้นมาได้นะครับ ในช่วงนี้ฝนตกแล้ว ก็ สามารถที่จะเริ่ม ไถพรวนแล้วก็หว่านปลูกได้นะครับ ในช่วงนี้ควรที่จะมีการเตรียม ปลูกหญ้าไว้ เพื่อที่จะใช้ในการ เลี้ยงโดยเฉพาะโคแม่พันธุ์หรือโครุ่นนะครับ ที่จำเป็นจะต้องกินหญ้าสด ซึ่งเป็นอาหารหลักของ โคหรือกระบืออยู่แล้วนะครับ เราควรที่จะทำแปลงหญ้าไว้ ในช่วงต้นฤดูฝน แล้วก็ทำเสบียงไว้ ในช่วงฤดูแล้ง ยิ่งถ้าใครทำการจัดการแปลงหญ้าจัดการอาหารได้ในช่วง ต้นฤดูแล้ง ซึ่งก็ประมาณเดือนธันวา มกรากุมภามีนาเมษานะครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าแล้งถ้าเรามีระบบน้ำการจัดการใส่ปุ๋ยด้วยก็จะทำให้มีหญ้าเพียงพอต่อการ เลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะโคนะครับ ซึ่งช่วงนี้ราคาจะตกต่ำ ฉะนั้นหญ้าก็จะเป็น อาหารสัตว์ที่ราคาถูกนะครับเมื่อเทียบกับอาหารข้น ฉะนั้นแล้วการปลูกหญ้ายังสำคัญ ซึ่งเป็นอาหารหลักของสัตว์เคี้ยวเอื้องแนะนำเลยครับ กินนีมอมบาซ่าครับต้นใบใหญ่ กอใหญ่ ปลูกง่ายครับของเราทินสิริแพ็กเกจสวยงามครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับปีนี้ยังมีเมล็ดพันธุ์อยู่ ยังไงฝากด้วยนะครับ